สวัสดีค่ะ Sugar Flower ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกุหลาบที่มีชื่อว่ามงมาร์ตกันนะคะ เชื่อว่ากุหลาบสายพันธุ์นี้น่าจะอยู่ในใจของใครหลายๆคนแน่นอนเลยทีเดียวค่ะสำหรับกุหลาบมงมาร์ตที่เพื่อนๆได้เห็นในคลิปนะคะ เป็นกุหลาบที่เราเลี้ยงเองปลูกเองนะคะ ใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินมากับมือเลย คือชื่นใจมากแล้วก็ภูมิใจมากๆที่เห็นดอกน้องนะคะ น้องดอกดกสวย สีนี่แบบถูกใจมากๆเลยค่ะฮั่นแน่แอบหลงรักน้องอยู่ใช่ไหมล่ะคะ หลายคนนั่งอมยิ้มเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักน้องมงมาร์ตกันค่ะสำหรับมงมาร์ตนะคะ เป็นกุหลาบตัดดอกจากค่าย วี ไอ พี Rose เป็นกุหลาบออกแนวสไตล์วินเทจแบบคลาสสิก เป็นกุหลาบโทนสีม่วงอมน้ำตาลเทานะคะ สีจะเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพอากาศ มีกลีบดอกที่หนาดอกดกบานทนออกดอกดกตลอดทั้งปีเลยนะคะ มีรูปทรงดอกที่มีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ น่าหลงไหลเช่นเดียวกับย่านมงมาร์ตในกรุงปารีสที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับศิลปินอมตะมากมายนะคะ แน่นอนว่าชื่อของน้องจะต้องมีที่มาที่ไปอย่างแน่นอน แต่เราจะมาดูลักษณะดอกของน้องกันก่อนนะคะ นี่นะคะ น้องจะออกดอกเป็นช่อเป็นพวงแบบสวยงามมากๆค่ะ ตรงกลางดอกจะเป็นสีม่วงฝาดแฝงด้วยการเจือสีม่วงสไตล์วินเทจอ่อนๆนะคะ ไล่ไปตามกลีบเหมือนการระบายสีของศิลปินนะคะ เขาเปรียบเทียบไว้แบบนั้นนะคะว่าสะท้อนให้เห็นอัตลักษณ์เฉพาะตนของศิลปินออกมานะคะ เพื่อสะกดสายตาจากผู้ชมนะคะ มันก็จริงนะคะ เห็นไหมคะ ละสายตาจากน้องไม่ได้จริงๆค่ะ สวยละมุนมากๆเลย สำหรับชื่อมงมาร์ตเป็นชื่อของเนินเขาขนาดใหญ่ในกรุงปารีสฝรั่งเศสนะคะ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของหอไอเฟล และยังเป็นที่ตั้งของมหาวิหารซาเครเกอร์ ถือเป็นจุดชมวิวยอดนิยมของเมืองอีกด้วยค่ะ ถึงแม้ว่ามงมาร์ตจะเป็นย่านศิลปะในกรุงปารีส แต่กลับไม่มีความวุ่นวายดังเช่นในเมืองปารีส ที่ผู้คนต่างก็เร่งรีบไปให้ถึงจุดมุ่งหมายของตัวเองนะคะ ที่นี่ต่างกันตรงที่ผู้คนต่างใช้ชีวิตกันอย่างช้าๆ ไม่มีความวุ่นวาย สมกับที่เป็นย่านที่ถูกขนานนามว่าที่ที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณของศิลปินนะคะ และยังใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์หลายต่อหลายเรื่องอีกด้วยนะคะสำหรับคำว่ามงมาร์ตในภาษาฝรั่งเศสมาจากคำศัพท์ละตินนะคะ ที่แปลว่าเนินเขาแห่งเทพมัส อันเป็นนามเทพโรมันแห่งสงครามนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ เป็นกุหลาบที่ปลูกในเมืองร้อนแบบบ้านเรานะคะ แน่นอนว่าขึ้นชื่อว่ากุหลาบแล้วเนี่ยจะต้องชอบอากาศเย็น ชอบแดดแต่ว่าชอบอากาศที่ค่อนข้างเย็นนะคะ แต่ว่าที่เราปลูกในบ้านเราก็จะประมาณนี้ค่ะ ดอกก็จะใกล้เคียงกันเลยนะคะกับของต่างประเทศ สำหรับ กุหลาบมงมาร์ตที่ปลูกในบ้านเรานะคะ ก็จะ เป็นกุหลาบที่สามารถออกดอกได้เป็นพวงแล้วก็ช่อใหญ่นะคะ มีกลีบซ้อนกันแน่นเลย แล้วก็มีทรงดอกที่คล้ายคลึงกันกับต่างประเทศสำหรับในช่วงฤดูหนาวนะคะ แต่ก็เราจะได้เห็นฟอร์มดอกที่แท้จริงของเขาในช่วงฤดูกาลของเขานั่นแหละ ก็จะเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ ที่น้องสามารถออกดอกได้สวยงามค่ะ อะ พอวนมาถึงฤดูร้อนนะคะ ก็จะดอกเล็กลงบ้างนะคะ แต่ก็ยังคงฟอร์มดอกที่สวยงามสไตล์วินเทจของเขานะคะ สำหรับมงมาร์ตนะคะ สามารถเจริญเติบโตได้ดีในเมืองร้อนแบบบ้านเรานะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับกุหลาบชนิดอื่นๆแล้วเนี่ย มงมาร์ตสามารถแผ่ขยายกิ่งก้านใบแล้วก็พุ่มได้อย่างสวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ นี่นะคะ น้องบานทนมากๆค่ะ เป็นกุหลาบที่กลีบหนาบานทนมากๆเลย ที่เห็นเป็นจุดสีขาวๆฟ้าๆนะคะ เราเพิ่งพ่นยาป้องกันกำจัดเชื้อรา แล้วก็ พวกเพลี้ยไฟไรแดงต่างๆนะคะ เราจะต้องพ่นทุกอาทิตย์เลยค่ะ เพิ่งพ่นไปเมื่อวานนี้เองนะคะ มงมาร์ตเป็นกุหลาบตัดดอกนะคะ สามารถนำดอกไปปักแจกันได้นะคะ ดอกของเขาสามารถอยู่ในแจกันได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ คือดอกของน้องอะถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะนำไปปักแจกันก็คือนำดอกตูมนะคะ ไปปักแจกันแล้วเขาก็จะไปบานในแจกันพอดีค่ะ ก็ถ้าดอกเยอะก็นำไปปักแจกันบ้างนะคะ เพื่อที่ว่าต้นจะได้ไม่เสียพลังงานในการเลี้ยงดอกเยอะค่ะ เป็นการแบ่งเบาภาระของต้นนะคะ เราเป็นคนที่ชอบสายพันธุ์นี้มากๆเลยค่ะ โดยส่วนตัวนะคะที่เลี้ยงน้องมาก็คือน้องจะเป็นกุหลาบที่บานสะพรั่งให้เราได้เห็นความงามได้อย่างยาวนานมากๆเลยทีเดียวค่ะ สรุปที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลชักแม่น้ำทั้งห้ามานะคะ ก็คือสรุปก็คือน้องเลี้ยงง่ายมากๆค่ะ สามารถปลูกในเมืองร้อนแบบบ้านเราได้ดีนะคะ ดอกดกกลีบหนาบานทนค่ะ ใครที่ยังลังเลว่าจะซื้อน้องมาเลี้ยงดีไหม ซื้อเลยค่ะ กุหลาบพันธุ์นี้เลี้ยงง่ายมากๆค่ะ สวยงามสไตล์วินเทจ อย่างที่เราเคยบอกนะคะว่าน้องสามารถเปลี่ยนสีได้ค่ะ ดอกของน้องสามารถเปลี่ยนสีได้ไปตามสภาพอากาศนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูค่ะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะ นี่นะคะ น้องสามารถเปลี่ยนสีดอกได้ไปตามสภาพอากาศนะคะ ออกสีม่วงอมเทาบ้าง ออกสี ชมพูอมม่วงบ้างนะคะ คือมีเสน่ห์มากๆค่ะ ตกหลุมรักกุหลาบพันธุ์นี้มากๆเลยนะคะ ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับกุหลาบที่คุณรักนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย